ค่ะวันนี้เราก็มาที่ร้านตำนัวนะคะคาเฟ่ที่พังควางจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ จะพามารีวิวส้มตำนะคะ เป็นปลาร้าของคุณอะไรคะ คุณหม่ำใช่ไหมคะหม่ำใช่ไหมใช่ นะคะ ก็ ดูจากบรรยากาศนะคะ อันนี้ส้มตำตำลาวนะคะ ก็จะมีใบตองรองเพื่อความสวยงามนะคะ มีดอกอัญชัน พริก
พอพอกิน
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวใช่ไหมคะคุณ
มีอะไรบ้าง อันนี้เขาเอื้อนไปอย่างหู
หมูแดดเดียว
อันนี้ก็จะเป็นตำหอยแครง
ตำหอยแครงใส่อย่างละ
เป็น
ใส่ครกค่ะ
เออถูกต้อง
ถูกไหมคะ
อันนี้เนื้อแดดเดียวก็
มาแล้วค่ะ อันนี้ตำอะไรเอ่ย
ตำ
เนี่ยค่ะตำตำ
ตำป่าทะเล
ตำป่าทะเล โอ้โห มานะคะยั่วๆค่ะทุกคน หิวหรือยังคะ หิวหรือยังคะ กินกันเลยไหมคะ เชิญค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ